สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifters กันอีกแล้วโอ้โหวันนี้ห่างหายไปหลายวันไม่ใช่อะไรนะทุกคนพอดีว่าผมอะร้อนในนะครับแล้วก็เจ็บมากไม่ได้ stream ด้วยแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปด้วยนะครับผมตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ก็คือเป็นร้อนในอยู่แต่แบบถ้าเราไม่อัดตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปอัดตอนไหนแล้วนะครับเพราะว่าถ้ามันช้ากว่านี้ก็เดี๋ยวไม่มีคนดูไง <laughs> ยังไงก็ถ้าวันนี้ผม entertain ไม่สนุกก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถคันใหม่นะครับเป็นรถคูปองนะเป็นรถสายฟรีนะฮะผมนะนี่เลยเข้ามาที่ Workshop นะครับแล้วก็เข้ามานี่เลยรถคันนี้เลยครับผมชื่อรถมันอ่านว่าอะไรนะ Pointman alpha นะครับผมนะซึ่งผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยสวยมากๆแล้วก็มันเหมือนรถอันเนี้ย S Star Chaser นะครับผมนะก็เป็นรถสายคูปองด้วยนะเห็นเขาบอกว่าประมาณ 40,000 คูปองนะครับถึงจะได้ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลงแรงกันนะแล้วเดี๋ยวเราดูว่ารถคันนี้มันดียังไงนะครับผมนะ ปึ๊บน่าจะได้3วันนะครับผมนะอ๋อ10วัน ผมได้มา3ช่องเลยอะทีเดียว ได้มาอีก2ช่อง20วันนะครับผม น่าจะได้ง่ายอยู่มั้งคันนี้ไม่น่าจะได้ยากนะครับ
A few moments later.
มาสักที โดนไปประมาณ 6-7 หมื่น 80,000 คูปองได้นะทุกคนแต่ผมใช้เพจซื้อไงใครกำลังหาร้านเติมเกมที่แบบราคาถูกๆนะผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ OverTopup นะครับบริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับผมนะก็สำหรับ Speed Drifter นะผมมองว่าร้านนี้น่าจะดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับก็อย่าลืมไปเติมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะอย่าลืมกดเข้าไปเลยไม่ว่าจะ Line Facebook อะไรมีหมดนะครับจะเติมใน Line จะเติมใน Facebook ได้หมดเลยนะครับใช้แค่ UID ไม่โดนโกงแน่นอน confirm เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณสมบัติของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างเมื่อออกตัว30วิจะได้รับไนโตร 2.5% ระยะเวลา mini boost บวก 0.12 วิและ mini boost power บวก 13% ก็คือ ตอนออกตัวจะได้ไนโตรเพิ่มขึ้น 2.5% นั่นแหละนะครับแล้วก็เวลา mini boost อะไรนี่ก็จะนานขึ้นนะครับผมเวลาแล้วก็จะแรงขึ้นด้วยเพราะว่ามี mini boost power บวก 13% นะครับโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปอัพรถกันดีกว่านะครับ ก็ ผมจะอัพ ตามฉบับผมที่ผมเข้าใจก่อนนะซึ่งผมไม่ได้ดูตารางรถมาว่ามันอัพฝั่งไหน แต่ผมมั่นใจว่ามัน ผมอัพถูกแน่นอน ระยะเวลา quick boost ระยะเวลาในตัวขวาแน่นอน ระยะเวลาในโตเพราะไงก็ต้องเอาในโตนานไว้ก่อนนะครับ ถ้าผมอัพผิดยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะ แต่มันอัพได้หลากหลายเชื่อผม ระยะเวลา quick boost ในโตโอเคอันนี้ขวาอีก อันนี้น่าจะซ้ายครับ อ่ะซ้ายจริงด้วย ขวาขวาซ้าย โอเค ก็เดี๋ยว เรามาดูกันดีกว่าค่า turn คันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะค่า turn อะ speed end tank ก็รวมๆแล้วก็ค่า power กากสุดนะครับ <laughs> ที่เหลือก็กลางๆนะครับไม่แย่ ไปเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่าคันนี้มันจะ ถูกใจวัยโจอย่างผมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันตอนออกตัว mini boost ขึ้น 2.5 นี่คือยังไง อ๋อ นี่ไงคนดู mini boost จะขึ้นมาแบบนี้ อ๋อ นี่ mini boost จะขึ้นอย่างนี้ 30 วินาทีเลยนะ เห็นด้านบนซ้ายไหม นี่มันจะขึ้น 30 วินาที จนกว่ามันจะ cooldown หมดอ่ะ ในโตถึงจะไม่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวดูนะ 30 วิอ่ะ โกงอยู่นะเนี่ย อันนี้ยังขึ้นอยู่นะ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว โอเค หมดแล้ว ไม่ขึ้นแล้วเห็นไหม ความเร็วธรรมดาอยู่ที่ 202 เดี๋ยวดู CWW CWW อยู่ 208.9 แล้ว CW อ่ะ CW อยู่ 288 WCW อยู่ 292 312.9 ครับผม โอเค ไป เราไปเล่นในเกมกันดีกว่า โอเคครับผมโหเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยผมหาห้องตอน 10 โมงเช้าก็เจอไวอยู่นะ ไม่ถึงกับเจอช้านะ โหแต่ว่ามีแต่ด่าน โอ้โห เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงด่วนๆเลย เอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ว่าผมเพิ่งซื้อมา มันเอากลับมาขายไง ผมก็เลยซื้อมาเล่นเลยแล้วกัน ยังไม่รู้เลยว่าตัวมันดียังไง แต่ว่าอัพเต็มไปเรื่อยที่เป็นที่เรียบร้อยละ <laughs> มีแต่รถสายฟรี มันต้องอย่างนี้ นี่เจอรถสายฟรีพี่ไปหน่อยเป็นไงล่ะน้องชาย แดงแป๊ดอ่ะ รู้จักว่าแดงแป๊ดเลย รถก็แดงโหไม่แรงได้ไงใช่ไหมคนดู และด่านนี้ด้วยโหเฮียมันกูเล่นเป็นเล่นไม่เป็นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันเก่ากับคันใหม่อันไหนดีกว่ากัน นี่เขาก็สายฟรีผมก็สายฟรี มีรถ speed pass ด้วย มีแมคลาเรนคันหนึ่งครับสงสัยไม่ได้อ่านรายกลุ่ม รถเราโกงครับ มีแอนแทงขึ้น ต้นเกม นี่ W ไป ไอ้เชี่ยแม็กลาเรนนี่น่ารำคาญว่ะไอ้สัสเออ มึงแตกๆไป น่ารำคาญที่เป่งเลยอ๋อมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปแล้วผมไปแล้ว โอ้ดีไป เฮ้ย อันนี้เขาปล่อย ECU ตรงไหนวะ ไม่ได้เล่นนานเลยด่านนี้ อ๋อเขาปล่อยตรงนี้เหรอ โอเค ผมจะได้มาปล่อยตรงนี้บ้าง ชนสองรอบแล้วเนี่ยตรงนั้น สไลด์หนอน โอ้ดิบเฮ้ยเขาเข้าทางลัดว่ะ เอาเรื่อง อ๋อ เออ จะอ้วกไม่ได้เล่นด่านนี้นานมากเลย แล้วนี่ก็เป็นตาแรกของผม ตั้งแต่ผมตื่นนอนมาโอ้โหมั่วซงไปหมดไอ้แม็กลาเรนนี่ก็ชนทั้งเกมชนไม่เลิก เดี๋ยวให้กูเจอตาหน้านะมึง เจอกูแน่แต่ผมเห็นเขาบอกกันนะทุกคนว่า รถคันนี้เนี่ย ยังสู้รถสายฟรีอีกคันหนึ่งไม่ได้ที่ขายเป็นคูปอง อีกตู้หนึ่งอ่ะ คันนี้เขาบอกว่ามีไว้สะสมอ่ะ คันเนี้ย แต่ผมมองว่ามันสวยนะ แต่ก็คงสู้รถพวกรถ speed part อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะครับอย่างตามเมื่อกี้เห็นไหมที่มันมีรถสายฟรีไอ้พวกนั้นเยอะๆอันนั้นอ่ะคันนั้นดีน่าจะดีกว่าผมว่าจากที่ผมจับคันนี้มาเมื่อกี้ตามเมื่อกี้นะแต่ว่ามันก็แค่ตาเดียวอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตานี้กัน แต่รถคันนี้มีเสียงแก๊กๆด้วยนะ เนี่ยมีเสียงแก๊กๆด้วย สู้กับรถเมตาอันดับ2ปะล่ะ รถเมตาอันดับ2อ่ะ มาดิ เฮ้ยทำไมเลี้ยงบูไม่ได้อ่ะ เมตาอันดับ2มันเอาเรื่อง เฮ้ยโย่เฮ้ย CWW ไป โอ้โห1 ที่ 17ก็ถือว่าโอเค ตามเมตาอันดับ2ได้ขนาดนี้ผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่นะไม่ถึงกับแย่นะผมไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงไอ ตัวแดงด้วยใส่ตัวนี้มา <laughs> บวก6ไปดี แต่วันนี้ยังไงก็ ต้องมาอัดคลิป ก็อย่าลืมนะทุกคนผมฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับผม Over Top Up นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับผมนะ ฝากด้วยฝากด้วยเห็นน้องๆหลายคนทักมาถามว่าผม เติมเพชรที่ไหนแล้วก็ ยังรับเติมเพชรอยู่ไหมอะไรเงี้ยมีคนบอกพี่แชมป์แชมป์ว่าไงครับ เพิ่งเปลี่ยนเคสโทรศัพท์มาใหม่ด้วย ไม่ถนัด แต่เลี้ยวดีมากอะผมติดใจอะ ผมติดใจตรงที่ว่ามันเลี้ยวดีอะ W C W W by ติดใจแบบนี้ต้องใช้บริการบ่อยๆ <laughs> หมายถึงสัตว์เลี้ยงครับหมายถึงสัตว์เลี้ยง ออกไปหนึ่ง ก็ได้อยู่นะ ไม่แย่นะครับคุณดูรถสายฟรีคันนี้เนี่ย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถ Pointman Alpha ครับผมนะ ถ้าใครชื่นชอบนะครับผม สามารถไปหาซื้อได้นะครับผมนะ รถมันเหมือน S Star Chaser จริงๆนะเนี่ย คือแบบสวยแล้วก็เวลากดในโตเนี่ย มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะเสียงแก๊กๆด้วยนะครับ ที่ทุกคนชอบอะนะ ก็ วันนี้ผม Scouzer นะครับ ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ entertain ได้ไม่เต็มที่เพราะว่าเจ็บปากมากๆนะครับผมนะ ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม